เอาล่ะครับก็กราบสวัสดีพี่น้องทุกคนอีกครั้งหนึ่งกลับมาอยู่กับเกม Dragon Ball Dokkan Battle แอะ กลับมาอยู่กับเกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับกับผมเฟิร์สเองนะจ๊ะคนดีคนเดิม กลับมากับซีรีส์ของเทพทำลายล้างเหมือนเดิมนะฮะรอบนี้เราก็มากับเทพทำลายล้างองค์ที่3นะฮะหุ่นจักรกลสังหารอภินิหารหุ่นเทพทำลายล้างมอสโกแห่งจักรวาล3นั่นเองนะครับ ก็จะอธิบายเรื่องมอสโกก่อนเลยละกันว่าบอสในด่านรอบนี้จะเป็นตัวสีเหลืองตลอดไม่มีเปลี่ยนสีเหมือนเฮเรส คือในบรรดาเทพทำลายล้างทั้งหมดเนี่ยจะมีแค่เฮเรสตัวเดียวที่เปลี่ยนสีได้ ส่วนมอสโกรอบนี้ปัญหาหลักๆของตัวละครก็คือเป็นสีเหลือง แต่ว่าไม้ตายของมอสโกเนี่ยมันโจมตีเป็นหมู่นั่นเองฮะ ก็จะแตกต่างกับปกติที่เราเคยเจอมาอย่างพวกเวลาเราลงด่านแล้วเราเจอเจ้าตัวละครที่เป็นโบลี่ เพราะว่าโบลี่เนี่ยเวลามันตีมันจะเป็นต่อยธรรมดาหรือยิง blast ธรรมดาใส่ทุกตัวละคร ซึ่งมันจะไม่ได้แรงมาก เวลาพวกนี้เราโดนเราก็จะไม่แรงมาก อย่างน้อยก็คือไม่ถึงแสนนะหรือพวกนี้ถ้าส่วนใหญ่ แต่ว่าเจ้ามอสโกตัวเนี้ยมันเป็นท่าไม้ตายเว้ย ทีนี้มันจะส่งผลยังไงก็คือลองนึกสภาพว่า 1 ตัวโดนไม้ตาย 200,000 ตัวที่ 2 ก็โดนอีก 200,000 ตัวที่ 3 ก็โดนอีก 300,000 200,000 อะไรประมาณนี้ ก็คือ 1 ครั้งเนี่ยมันทำให้เราตายได้ทันทีเลย เพราะฉะนั้นปัญหาหลักก็คือการจัดทีมที่ควรจะต้องมีตัวละครที่แทงได้ ตัวละครที่สวน damage ได้ แล้วก็ตัวละครที่หลบได้นั่นเองนะฮะ ก็จะยกให้เป็น 3 กรณีแบบนี้ ซึ่งโชคดีอย่างหนึ่งที่ว่าบอสเนี่ยมันเป็นสีเหลือง ตัวละครของเราต่างๆเนี่ยมันมีตัวสีแดงที่แข็งแกร่งมากๆ เยอะเยอะเลยแหละ ไม่ว่าจะเป็นโกคู UI สีแดง หรือแก๊งลิง EZA ที่เพิ่งมาเบจิโต้อะไรแบบเนี้ย ก็คือ พวกเนี้ยด่านมอสโกเนี่ยมันมีความยาก แต่ว่ามันถูกกลบไปด้วยตัวละครแข็งแกร่งต่างๆ แล้ว อันนั้นก็เดี๋ยวจะไปลงให้ดูเลยละกันสำหรับทีมที่ผมเลือกรอบนี้ผมจะใช้เป็นลิง นั่นก็คือทีมที่เป็น Giant F นั่นเองฮะก็คือตัวละครสีแดงดำอย่างโกคู4มีเพื่อนให้ยืมไหม โอเค ก็ทีมที่ผมเคยเอาไปลงก่อนหน้านี้เลยสักพักใหญ่แล้วก็คือทีมนี้ก็คือใช้เป็นเบจิต้านำเพราะว่าเบจิต้า4ปีเนี่ยมันมีข้อดีคือมันนำตัวมันเองได้ lead ของเบจิต้าก็คือ Attack Defense บวก 170% และ HP 130 แต่ว่ามันนำตัวดีสีแดงทั้งหมดเลย 120% ซึ่งทำไมถึงเลือกที่จะใช้อย่างนี้ เพราะว่าอย่างโกคูอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมตัวโกคูลิง EZA เนี่ยมันนำต้อง 130 ที่ผมเลือกให้เบจิต้านำเพราะว่าก็อยากให้เบจิต้าตัวมันเองอ่ะได้ stat ที่ดีกว่าชาวบ้านเขาหน่อย ตัวอื่นอาจจะลด stat ลงไป 10%แต่ก็ไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่ แต่ว่าเบจิต้าก็ควรจะได้เยอะหน่อย เพราะว่าตัวละครมันตีไม่แรง แล้วก็ไม่ได้อึดอะไรมากมายด้วย ตัวละครต่อมาที่เลือกเอามาลงก็คือเจ้าปัง LR EZA ตัวฟรี ซึ่งเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เอามาลงด่านนี้ได้ดีมากๆ เพราะว่ามันแทงได้แล้วก็ยังฮิวเลือดได้ด้วย สำหรับใครที่ยัง EZA ไม่เสร็จก็รีบๆ <laughs> พยายาม EZA มันให้เสร็จนะ เพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งตัวละคร keyword สำคัญในการลงด่านสีเหลืองเลย ต่อมาก็ลิง 4 ECA ก็เหมือนเดิมฮะก็น่าจะเข้าใจกันถึงความแข็งแกร่งของมันแล้ว และการที่ได้อยู่ทีมนี้มันจะได้คู่กับเบจิต้าดีๆนั่นเอง 3 ตัวละครที่เหลือที่ผมเลือกมาก็จะเป็น support อย่างฮังชุดนักเรียนเหมือนเดิมนี่ก็คือเป็นยอด support ประจำตัวสีแดงอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าจะโดนธรรมดาอาจจะเจ็บแต่ถ้ากด item ก็ยืนได้อย่างสบายท็อปโปเองก็เป็น support ที่ดีมากๆอีกหนึ่งตัวแล้วก็มีลิงก์ Shocket Speed ที่เข้ากับเกือบทุกตัวละครในเกม ในทีมสิ ต่อมาวิสอันนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยผมแค่พกมาเพราะว่าผมไม่รู้จะเอาตัวอะไรมาใส่ดีผมก็ไม่อยากจะใส่อย่าง UI หรือเบจิโต้เข้ามาอะไรเงี้ยผมก็ใส่วิสไปแล้วกันเพราะอย่างน้อยคือวิสก็มีหลบ แต่เอาจริงๆคือถ้าสมมติว่าทุกคนไม่มีตัวละครเลือกแล้วอะถ้ามีคาลิฟูล่าใส่คาลิฟูล่ามาด้วยก็ได้เพราะว่ามันจะการันตีหลบแม้ว่าจะไม่ติด lead อะไรก็ตาม ก็ทีมที่เอาไปลงก็จะเป็นทีมนี้ ส่วนจะแนะนำอีกทีมหนึ่งก็จะเป็นทีมนี้ก็คือทีมของเบจิโต้แดงนั่นเองฮะ <coughs> ก็จะใช้เป็นเบจิโต้แล้วก็18กับคูริลินแดงที่เป็นตัวฟรีตัวนี้ ข้อดีก็คือ18ก็ทำงาน passive ได้ก็คือจะ sup เพราะว่ามีคูริลินทีม support ก็จะเป็นอย่างเจ้าสเกตไซยาแมนฮังชุดนักเรียนเหมือนเดิมฮะนี่แทบจะเรียกว่าไปได้ทุกที่อยู่แล้วเบจิโต้ LR ตัวฟรี ก็ <coughs> อธิบายสั้นๆเลยว่าทีมนี้เป็นทีมที่ใช้ผ่านได้เหมือนกันฮะไม่ยากผ่านได้ง่ายๆเลยเพราะ18ก็แทงได้คูริลินก็มีการ์ดอไอโตบลูตัวฟรีก็แข็งแกร่งตีนิดๆก็ถึกแล้วแล้วก็ยังมีเบจิโต้ที่เป็น LR ตัวเนี้ยถึง2ตัวในทีม ก็ ทีมนี้ก็เป็นทีมที่ผ่านได้ง่ายครับเพราะว่ามี support มี damage ที่มหาศาลอยู่เบจิโต้แปลงร่างก็สามารถสวนได้แม้จะโดนท่าไม้ตายถ้ารวมกับ item โต้ก็ยังทนได้อยู่ แต่ว่าทีมที่เราจะมาใช้ก็จะเป็นทีมนี้ก็คือทีมพลังลิงนั่นเองฮะนำโดยลิงก็เดี๋ยวจะลงเลยแล้วกันเพราะว่ามันไม่มีแผนอะไรมากครับแผนของเราก็คือยิงให้มันตายไวๆครับเพราะว่ามอสโกเนี่ย มันก็ถึก แล้วก็ยังตีแรงถ้าเราฆ่ามันได้ก่อนก็จะเป็นอะไรที่ดีไปเราไปเลยเลยดีกว่า จริงถ้าเราใช้ทีมเบจิโต้เมื่อกี้มันก็จะผ่านได้ง่ายและเร็วเพราะว่าเบจิโต้มันตีแรงแล้วก็มีโอกาสเบิ้ลที่แรงแล้วก็เมื่อโปตาร่าแล้วมันก็แรงแต่รอบนี้เราจะใช้ลิงนั่นเอง โอ้โห roll แรกถือว่าย่ำแย่จริงๆเพราะว่าไม่มีตัว damage อะไรเลย เดี๋ยวเราจะเอาปังเอาไว้ตัวแรกเลยเพราะว่าปังแทงได้ แล้วก็เอาท่านวิสไว้ข้างหลังก็ยังไม่รู้นะว่าจะโดนไม้ตายหรือเปล่ารอบหน้ามีเบจิต้าเดี๋ยวเราจะเอาบอลแดงเก็บไว้หน่อย โอเคแบบนี้เราต้องเก็บบอลแดงให้เบจิต้านะเพราะว่าปัญหาคือเบจิต้าเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องการยิงท่าไม้ตายใหญ่ตลอดเว้ย นี่แล้วปัง ECA แทงได้อย่างหมดจดสบาย และยัง หิวเลือดได้นั่นเองฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีมากๆที่เหมาะจะเอามาลงในบอสที่เป็นสีเหลืองเลย ไปห่างไป <laughs> turn แรกกิ๊กก๊อกมากเลยคือแบบมีแต่ sup <laughs> มีแต่ตัว sup อะ ท่านวิสก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีมากเพราะว่ามีอัตราหลบระดับ UI เลยนะและยิ่งหลบท่านวิสก็จะยิ่งถึกด้วย และท่านวิสก็จะ ชิบหายแล้วครับผมเราเล่นยังไม่ขนาดนั้นเดี๋ยวดูปังโดนท่าไม้ตายไป 50,000 ฮังก็โดนอีก 40,000 ท่านวิสอ้าว ท่านวิสแม่งทรยศ <laughs> ท่านวิสแม่งทรยศเราไปแล้ว โอเคเบจิต้าตอนนี้ก็จะมี def อยู่120,000เพราะว่าได้ลิงก์ GT แล้วก็ลิงก์ไซยาลอออกมาโอ้ตัวเพื่อนลิงก์ยังไม่เต็มก็เดี๋ยวกด item ไปก่อนเพราะว่าเบจิต้าอย่างที่บอกว่ามันไม่ถึก อันนี้ได้ sup จากท็อปโปะด้วยนะ โอเคก็เก็บไปเลยชิวๆแล้วเมื่อกี้แม่งโดนท่านวิสทรยศแต่เดี๋ยวไม่เป็นไรเพราะว่า turn หน้าเราก็จะฮิวจากปังได้อยู่ดี ถ้าโชคดีหน่อยนะเพราะเราตอนนี้เรามีลิงถึง3ตัวในทีมเนี่ยลิงมันอาจจะสวนให้เราก็ได้ถ้ามันใจดีกับเรานะ เบจิต้าเริ่มต้นที่3.3 ล้านนะ คือเบจิต้าเนี่ยมีปัญหาตรงที่ว่า damage มันน้อยเว้ยเพราะว่าตั้งต้นมามัน def สูงแต่ว่าค่อยๆ build damage ขึ้นเรื่อยๆแล้วดูเนี่ย ลิง <laughs> ไอโกคู EZA เนี่ยยิงเปิดมาเลย5 ล้าน ความถึกใกล้ๆกัน และเบจิต้าเนี่ยถ้าไม่ได้ยิงท่าใหญ่นะบอกเลยโคตรบางเลย <laughs> เพราะว่าถ้าไม้ตายเล็กของเขาจะเพิ่มเป็น massively attack ก็คือเพิ่ม attack เลยแต่ไม้ตายใหญ่เพิ่ม def มันจะต่างกับโกคู4ที่เป็นตัวสีฟ้าอันนั้นมันจะ massively def ก็คือได้ def 2ทีได้ ก็ข้อเสียเบจิต้ามันคือตรงนี้แหละแต่ถามว่าเอามาใช้เล่นทั่วไปได้ไหมได้เพราะตอนนี้การ EZA ของโก4ลิงเนี่ยมันทำให้เล่นได้ง่ายขึ้น เล่นได้ง่ายมากด้วยเพราะว่ามีลิงก์ที่เข้ากันเนี่ยดี เจ้าปังเดี๋ยวเราให้เจ้าปังยังอยู่ในโลแล้วกัน โอเคโกคูก็เก็บไป ตรงนี้ให้บอลแดงไหลลงมาหน่อยแล้วกันไหลไหมโอเคเดี๋ยวรอบหน้าให้ลิงเก็บ ให้โกคูเก็บเขียวเพื่อให้แดงหล่นลงมาไม่งั้นเบจิต้าไม่ได้ท่าใหญ่เดี๋ยวซวยอีก เฮ้ยแต่พอเรากด item แล้วมอสโคมันไม่ยิงไม่ตายใส่เราเลยตอนนี้เลือดเต็มแล้วปังน่าจะฮิวให้เราเต็มแล้ว โกคูจะ damage ลดลงนะเพราะว่าเขาขาดลิงไซยันรอลงไป ฮ่าติดคีด้วยดีจริงๆ ไม่ตายไหมไม่ตายไหมลูก จะไม่ยิงจริงอ่ะ เฮ้ย อุตส่าห์กด item <laughs> อุตส่าห์กด item เลยนะไฟ นี่หางนักเลงก็ยังเป็นอีกหนึ่ง support ที่ดีเสมอฮะใช้งานได้ทั่วแบบทั่วไปเลย เฮ้ยมันไม่ยิงไม่ตายเลยโอ้โหจะเร็วเย โอเคเดี๋ยวเราจะยิงไปเลยแล้วกันกับ Active Bay เพราะว่ายังดีนี่ไงอีกหนึ่งข้อดีของเบจิต้ามาแล้วมาแล้ว damage ฟรีแต่จริงๆไม่ต้องรีบยิงก็ได้นะผมไม่น่ารีบยิงเลยเพราะว่ามันยัง build attack ไม่เสร็จเลยอะ1,800,000ยังดีติคีนะ หลายคนน่าจะเปิ้ลไหมแต่ผมก็เลือกจะอัพ critical กับเขาไปนะ โอ้ยเบเราแม่งไม่ได้ท่าใหญ่เลยนี่หว่างั้นไว้ตรงนี้แหละ แย่เบจิต้าไม่ได้ท่าใหญ่เลยแย่มากเลยอะ ท่านวิสก็น่าจะหลบให้เราตรงนี้ถ้าโดนท่าไม่ตายเราอาจจะได้เห็นสวนหรือเปล่า หนึ่งที มาแล้วไม่สวน <laughs> ไม่สวนนะน่าจะโดนแสนกว่าโดยประมาณนะ เบจิต้าก็ไม่สวนเหมือนกัน <laughs> พวกเองเนี่ยมีสวนนะเว้ย <laughs> มีสวนโว้ย <laughs> โอ้คู4.8 ล้าน เบจิต้า1.8 ล้าน <laughs> ท่าเล็กอะโคตรเบา <laughs> เบามาก ติคิยังดีติคิท่านวิสก็จะ1ที2ที และ3ทีนี่เห็นไหมอีกหนึ่งท่านดีเอาท่านวิสมาเล่นก็ดีเผื่อคนไม่มี UI นะ โอเคเดี๋ยวเราจะใช้ item หน่อยละกัน แล้วก็ใช้ปังเพื่อทำการฮิล นอกจากว่า buff damage ให้ UI ลิงแล้วเราก็จะใช้ในการฮิวเฮ้ย ยอมแล้วกันถือว่าเราต้องยอมเพราะว่า ถ้าเราเก็บแดงตัวนี้ไปหมดเว้ยเบจิต้ารอบหน้าจะไม่ได้ยิงท่าใหญ่ โอเคประมาณนี้แล้วกัน โอเคบอลยังหล่นมาโอเคอยู่ ปังก็จะฮิวเล็กน้อยหน่อยเพราะว่าไม่ได้ท่าไม้ตายใหญ่เนาะ ยังดีติคิ โกคู5 ล้านแล้วได้ซับไป2ตัว สุดยอดไปเลย ก็เดี๋ยวตอนนี้เราใช้ item หมดแล้วถือว่าเรารีบใช้ item มากเกินไปเราลืมไปว่าท็อปโป้แทงได้แล้วปังก็ยังแทงได้แล้วก็ฮิวเลือดแล้วก็โกคูก็น่าจะทนมือทนเท้าได้อยู่ตอนนี้ไม่น่าใช้ item เลยเปลืองชะมัด ท็อปโปตอนนี้ก็ตีไม่เข้าแล้วพอเลือดน้อยก็ passive tank ก็ทำงาน โอเคมาตรงนี้เราจะให้โกคูยืนข้างหน้าเพราะว่าตั้งต้นโกคูถึกกว่า แล้วก็อย่างนี้เบจิต้าก็เก็บแดงไปเต็มเต็ม stream ถือว่าดี ตอนนี้ passive เบน่าจะเต็มแล้ว attack ไปยิงไม่ตายไปแรงๆหน่อย5 ล้าน 3เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่เหมาะจะเอามาลงมากเพราะว่า damage มันมหาศาลจริงๆมา บักเบจิต้า4 ล้าน <laughs> ยังเบา กว่าตัว EZA อีกอ่ะ ถึงจะบอกว่า EZA มันดาวลุงนะแต่เบมันก็ damage มันก็แย่จริงๆอ่ะ ดูดิ ไม่โดนไม่ตายเอาอีกแล้วเนี่ยพอเราไม่กด item ลงเฮ้ยโดนเลยเว้ยโดนเลยเว้ยแต่ว่าไม่สวนนะ <laughs> ไม่สวนเลย ต่อแต่สวนไหมไม่สวนทำไมเฮ้ย สวนโชว์หน่อยดิอะไรวะ พวกแกนี่แย่วะ <laughs> จะไม่สวนกันเลยหรือ เดี๋ยวเราเก็บบอลแดงไว้ให้เบจิต้าเหมือนเดิมนะ กลายเป็นตัวละครที่ต้องมาดูแลเรื่องบอลมากเลยนะเบเนี่ย ไปปังฮิวเลือดให้หน่อยตอนนี้ item หมดแล้ว รีบใช้ไงรีบใช้เกินไป ปังฮิวเข้ามานิดนึง หย่อมแย่มมากเลยอ่ะ ตีเข้ามา10,000เพราะว่าเราไม่มี support แล้วไงตอนนี้ก็คือท่านวิสมันไม่ได้ช่วยอะไรมันมีหน้าที่แค่หลบอย่างเดียวเอามาหลบแบบไม่มีประโยชน์อ่ะ เอ้ยเบิ้ลด้วยเว้ย damage นี่คือแบบว่าลองนึกสภาพเลยไอตัวนี้ผมไม่โดนลิงไซยันหล่อนะแรงเท่ากับเบที่ลิงแทบเต็มนะ ไม่ตายไหมไม่ตายหน่อยเปล่าไม่ยิงจริงเด็อะไรแวะ โอเคเดี๋ยวมาตรงนี้เฮ้ยท่านวิสโอ้โถตกใจ เราก็ลืมว่ามันไม่ได้โดนตีนะ โป๊ะเข้าไป นะฮะก็จะเป็นเพียงข้อเสียใหญ่ๆของทีมนี้ก็คือปัญหาก็คือเรื่องนี้แหละความช้า ไป เบเก็บไปเต็ม stream สุดยอดไปเลย ไม่ตายหน่อยไหมสักหน่อยสักทีขอแบบอยากเห็นสวนไว้ไม่ใช่อะไร มาไหมไม่ยิงอ่ะ5.5 ล้านแรงสะใจจริงๆตาย ติดขี้หน่อย งามๆเบจิต้ามา4 ล้าน <laughs> นี่ขนาดรับ support ไปเต็มที่ยังแรงไม่เท่าโกคูจริงเหรอเนี่ย แย่นะอันนี้คือของผมปลดหนึ่งด้วยแหละ ไม่แรง <laughs> เบาอย่างวะ เห็นเบอย่างนี้เนี่ยผมนี่รับไม่ได้ปะคือ damage เบมันน้อยแหละก็อย่างว่า มามอสโกยิงสักหน่อยมาปล่อยไหม อะไรเนี่ย แกจะไม่ยิงถ้าไม่ตายแกเลยอย่างงั้นน่ะหรือ ปังเก็บไปเต็มๆ โกคูเก็บนิดนึงตรงนี้ไปเลยให้แดงหล่นลงมาโอเคแล้วก็จะเหลือแดงตรงนี้ให้เบ มาแล้ว ปังโดนก่อนทีนึง50,000ไม่สวนอีกแล้ววะ อะไรวะ แล้วปังก็จะฮิวกลับคืนมาเสียเลือดไปเยอะ เบิ้ลไหม ไม่เบิ้ลแต่ก็ฮิวกลับมาได้ครึ่งหลอดก็เยอะอยู่ มายิงเข้าไป ถือว่าที่เป็นทีมที่เล่นชิวๆเหมือนกันนะเอาจริงๆทีมนี้เกือบจะ no item แทบจะ no item ได้เลยแหละ ผมรู้สึกว่าตอนผมใช้ no item ผมก็ทีมประมาณนี้แหละมีลิง2ตัวหรือก็นี่ อ๋อตอนผม no ผมใช้6ปีนี่หว่า <laughs> แต่ก็ทีมนี้มันก็ได้นะ โอเคเดี๋ยวเราจะให้บักเบจิต้ายิงตรงนี้แล้วกัน นี่เราจะเข้า Dokkan Mode แล้วเนี่ยเล่นไป10 turn แล้วเล่นโคตรนานเลย <laughs> turn หน้าน่าจะยิง Dokkan Mode แล้ว3.7 ล้านเอง <laughs> เบาจังวะ Final Flash เอ้ยเบิ้ลด้วยโอ้โหสุดยอดเลยเบิ้ลมา2 ล้าน <laughs> ก็ยังดีก็ยังดี คีหน่อยนะ คีเธอลูกเอ้ยดีมากจบแล้ว ยิงมาไม่ตายอะไรก็ได้ตอนเนี้ยไม่กลัวหรอก ไปงามๆ ติคีก็จบแล้ว เบิ้ลไหม หนึ่งที อีกหนึ่งทีโอเค ก็จะให้ลิงยิงไปเลยแล้วกันเพราะว่ามันจบแล้ว ได้เวลาปิดจ็อบแล้ว เล่นง่ายๆเล่นชิวๆคือเป็นทีมที่เล่นสบายแหละจริงๆมอสโกถ้าเราเล่นดีๆมันจบไวอยู่แล้ว ก็ไม่มีเทคนิคอะไรนะจริงๆก็คือใช้ damage ล้วนๆเอาเข้าสู้ก็ขี้ปลายจบ ถือว่าไม่ยากแล้วก็เกือบได้ Dokkan Mode ด้วยเล่นแบบโคตรชิลเลย ถ้ามีปังก็แนะนำว่าควรจะทำปังนะสำหรับถ้าจะเล่นทีมนี้หรือจะเล่นอีกทีมที่ผมตั้งไว้ตอนแรกก็ได้ทีมนั้นก็จะเล่นได้ง่ายเหมือนกัน damage ก็จะหนักกว่าทีมนี้นิดนึง โอเคนะฮะก็จบไปกับ10นาทีก็ใช้เป็นทีมลิงโดยนำโดยเบจิต้าแล้วก็ยืมเพื่อนเป็นโกคูนั่นเองก็ถือว่าเป็นทีมสีแดงทั่วไปที่หาได้ง่ายที่สุดแหละเพราะว่าอย่างเบจิต้าก็เพิ่งจะมี ตู้ตอนนี้ก็ยังมีอยู่ไหม ใช่ตอนนี้เบก็ยังมีตู้ปังก็เป็นตัวฟรีท็อปโป้ก็หาได้ทั่วไปกับท่านวิสฮังก็มาจากศึกชิงโกคู4ก็เพิ่งจะมีให้แลกไปช่วงที่ EZA เมื่อไม่กี่เดือนก่อน ก็ถือว่าเป็นทีมที่ใช้ง่ายจริงๆถ้าทุกคนเปลี่ยนอย่างแบบว่าเปลี่ยนปังเปลี่ยนอะไรพวกนี้ใส่ UI ใส่โต้เข้ามาก็เล่นได้ง่ายขึ้นแต่ผมเอามาเล่นให้ดูแล้วกันว่าจริงๆไม่ต้องใส่จัดเต็มก็สามารถผ่านได้ ก็ไว้จบกันเท่านี้เลยละกันสำหรับเทคนิคก็มีเล็กๆน้อยๆประมาณนี้ละกันไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่กับเทพทำลายล้างตัวต่อไปแล้วกันครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้า